หนุ่มน้อยวัย สิบเอ็ด ปี ผันตัวเองเป็นพ่อค้าออนไลน์ หวังเก็บเงินซื้อโทรศัพท์ใช้เรียนออนไลน์เอง เด็กชายชาวมาเลเซียวัย สิบเอ็ด ปี นามว่าอูมา ที่ได้เริ่มหันมาขายสินค้าต่างๆ ตั้งแต่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ไปจนถึงเครื่องใช้ในครัวเรือน เพื่อหาเงินซื้อสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่ หลังจากที่ต้องการได้โทรศัพท์มาไว้เพื่อเรียนออนไลน์ เนื่องจากสถานการณ์ในช่วงนี้ทำให้ต้องกักตัวเรียนออนไลน์ที่บ้าน โดยเรื่องราวนี้มาจากลูกค้ารายหนึ่งนามว่าอาบู ที่ได้ทำการซื้อขายสินค้าด้วยกัน แต่ทว่าเขานั้นต้องการสอบถามสินค้าเพราะกลัวโดนโกง แต่พอคุยไปคุยมาถึงได้รู้ว่าพ่อค้าคนดังกล่าวนั้นเป็นเด็กชายอายุเพียง สิบเอ็ด ปี จึงได้สอบถามที่มาที่ไปของการมาขายของนี้ ซึ่งหลังจากได้ทราบสาเหตุดังกล่าวแล้วนั้น เขารู้สึกประทับใจ และชอบในความขยันของอูมาเป็นอย่างมาก จึงได้แชร์เรื่องราวนี้ออกไป หลังจากนั้นไม่นานก็มีผู้คนมากมายเข้ามาแห่ซื้อสินค้ากันเป็นจำนวนมาก เพื่อให้เขานั้นได้มีทุนในการไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่มาใช้ในการเรียนออนไลน์กันต่อไป